นี่เลย ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ กลับมาพบมาพ้อกันใหม่ครับใน อ่า เฮ็ดบ้านตอนนี้สิเฮ็ดทัดครับประกอบทัดติดทัดก่อนนะครับพี่น้อง ทัดอ่าบ้านหลังนี้นะครับเนี่ย คือบ้านหลังนี้มันสิสูงครับ อ่าเสามันสิสูงสี่เมตรแต่อีหลังพุ่นมันสูง อ่า มันสูงสามเมตรก็สูงขึ้นไปอีกเมตรหนึ่งครับพี่น้อง นี่เลยครับพี่น้อง ตัวนี้ทัดตัวนี้ครับ ทัดตัวนี้คือเป็นที่สอง คือว่าที่สองครับพี่น้อง ตัวนี้เลยที่สอง เป็นเหล็กกล่องครับเฮ็ดง่ายๆครับเหล็กกล่องสองคูณสอง อ่าตัวตัวตั้ง ตัวตั้งก็ นิ้วครึ่ง ตัวทะแยงนี่หนึ่งนิ้วครับพี่น้องก็ตัดง่ายๆเผาง่ายๆครับ อืมมันก็บ่คือ อืมพวกประเภท เหล็กแป๊บครับเหล็กแป๊บมันก็สิเฮ็ดยากถ้าใครบ่ใครบ่เข้าใจเนาะก็เฮ็ดยากครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ค่อนข้างว่าเฮ็ดง่ายอยู่ อ่าก็มีแต่ หนักๆทั้งนั้นเลยเฉพาะไอ้ตัวนี้ยาวสิบห้าเมตรกว่าครับ ยาวสิบห้าเมตรสิบห้าเซน ทัดตัวนี้ ที่ว่าแอดกลางเสา อ่าน้ำหนักส่วนน้ำหนักพอใหญ่เชิญได้เช็คเบิ่งแล้วตกอยู่ที่สองร้อย ห้าสิบกิโลต่อโตนะครับพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ที่ใส่อยู่ที่ อืม ตัวนี้ที่ใส่อยู่ที่อ่าจากเสาต้นนี้เนาะเสามุมตัวนี้ไปเลย พูนไปถึงเสาต้นริมสุดพูนเลยครับ เสาริมสุดตัวพูน สิบห้าเมตรกว่า ก็ใส่อยู่ที่ สามตัวครับเอ่อคือเสาต้นนี้ ต้นกลางตัวนี้ แล้วก็ริมพุ่นครับพี่น้อง ริมพุ่นมาถึงตรงนี้ ครับใส่สามตัว แล้วก็ด้านสกัดอีตัวพุ่นอีก ตัวพุ่นตัวพุ่นอีกสามตัว ครับพี่น้อง ตัวนั้นอีกสามตัว อ่าพอได้สามตัวเราจะเป็นที่หนึ่งครับพี่น้อง ที่หนึ่งก็คือตัว เพิ่นที่หนึ่งนี่ก็เป็นโต ตะเข้นะครับตะเข้สัน ตะเข้สันคือตัวผู้ ครับตะเข้สัน ตะเข้สันตัวนี้มันสิมีอยู่ที่สี่โตพร้อมกับพัง พังกลางอีกพังกลางอีกสองโต สองโตแล้วก็ไปขึ้น อ่าเทิงนี่มันสิเป็นดั้ง ตั้งดั้งอีกครับดั้ง มันสิมีดั้ง ดั้งอีกสองโตแล้วก็ อกไก่อีกโตหนึ่งครับพี่น้องอกไก่ก็คือเอิ้นว่าที่ที่ ที่สองเอิ้นที่สองอกไก่ ที่สองที่หนึ่ง บ่ได้เขียนไว้ให้เบิ่ง ครับ นั่นละแค่นั้นครับ แต่ตัวนี้ก็อืมกว่าสิแล้วก็บ่ธรรมดา อ่า โต โตตั้งนี่ใส่อยู่ที่สามสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดโตครับพี่น้อง คือใส่โต โตตั้งสามสิบเอ็ดโต ครับ อ่า ก็บ่ธรรมดาครับเติบคือกันสองร้อยกว่าโล สองร้อยกว่าโลเนี่ยเอาขึ้นจังไดไหว ถ้าขึ้นบ่ไหวก็ต้องใส่เครนล่ะครับ ก็ต้องเบิ่งก่อนว่าสิไหวบ่คนสิพอ ถ้าคนบ่พอก็จำเป็นที่ต้องใส่ อืม เครนล่ะใส่เครนจ้างเครนมาจากมือนึง ก็คงสิขึ้นหมด อ่า จังว่าล่ะ โตจันทันก็มีแต่ตัวหนักๆทั้งนั้นเลย ความหนาของจันทันก็สอง สองมิล สองมิลกว่าครับ จันทันก็คือตัวนี้ครับพี่น้องนี่ตัวนี้ สองมิลกว่าน้ำหนักอยู่ที่สี่สิบ สี่สิบกว่าโลครับพี่น้อง โอ้เอาการครับ น้ำหนักอยู่สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบห้าโลประมาณนั้น เอาการครับหนักเอาการอยู่ ครับพี่น้อง เอาเบิ่งตอนต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องมือหนึ่งมือหนึ่งบ่มีอิหยัง ยุ่งอยู่แต่กับ งานหลังคางานเหล็กเฮานี่ล่ะ <laughs> อ่ามื้อนี้ก็คือเก่าครับ มื้อนี้ก็ยุ่งคือเก่า ยุ่งอยู่กับ อ่าโครงทัดเฮานี่ล่ะ อ่าโครงทัดตัวนี้มัน มันถี่โพด ก็ต้องเอาตามนี้เนาะ อ่าช่องมันช่องมันก็อยู่ที่ห้าสิบเซน อ่าตัวตัวเมตรมันความกว้างก็อยู่ที่ อ่าสี่สิบห้า ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่าพอ พอเฮา แฟบตัวนี้แล้วมันก็สิมีตัวสั่นอีกนะตัวสั่นตัวด้านทิศเหนือกับทิศใต้ ครับ ตัวสั่นอยู่ที่สิบห้าเมตร เอออยู่ที่ ด้วยสิบห้าเมตรสิบเมตรสามสิบ ครับ อยู่ที่สิบเมตรสามสิบ สิบเมตรสามสิบมันจะอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง อยู่ตรงเสาต้นนี้ ต้นริมสุดพุ่น ไปพูนไปถึงพุ่น ครับ ส่วนอีกตัวกลางมันก็วิ่งวิ่งตั้งแต่ตรงกลางตรงนี้ ไปไปใส่ตรงนั้นแต่บ่ลงหัวเสาครับพี่น้อง อ่าส่วนตัวริมลงหัวเสา แต่ตัวกลางบ่ลงหัวเสา ครับ ส่วนตัว อ่าตัวกลางตัวนี้เนาะตัวกลางตัวนี้เนี่ยตัวกลางตัวนี้ที่วิ่งมานี่ มันก็บ่ลงหัวเสาคือกันมันก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้ เพราะว่าห้องมันบ่บ่บ่เท่ากันนะ อ่า ห้องมันบ่เท่ากันมันก็ต้องต้องต้องมารูปนี้ครับพี่น้อง เบิ่งพูนบ้านฝรั่งเฮ็ด ต้องใส่ฉนวนกันความร้อน อืม มันเป็นฉนวนใส่ฉนวนกันความร้อน ก่ออิฐ อ่า ก่ออิฐคู่เนาะสองแผง ก่ออิฐคู่สองแผงเลย นี่เลย กะที่กะที่ว่าเอ่อเต็มเสา ก็สองแผงเต็มเสาเลยแล้วก็ที่มี อ่าฉนวนกันความร้อน มีฉนวนกันความร้อนบุไว้ทางใน แล้วที่นี่อีตัวนี้ก็ที่ใส่ทับหลังครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ที่ทับหลังทับหลังแล้วก็ขึ้นไป ก็สิมีฉนวนคือกันหมดเลยตรงนี้ อ่าอีแผงใหญ่นี่ก็คือกันครับพี่น้อง แผงใหญ่นี่ก็ต้องใส่ฉนวนทั้งหมดแล้วก็ อ่าสองสั้นทั้งหมดเลยในห้องนี้ ห้องตัวนี้มันเป็นห้องโล่งห้องโถงเลยห้องรับแขก ห้องใหญ่เลย ความกว้างสิบ ความกว้างกับสิบเมตรอะ สิบเมตรกว่าสิบสิบเมตรสามสิบ ครับ ความกว้างสิบเมตรสามสิบ อ่าตรงนี้เป็นห้องนอน ครับ ตรงนี้เป็นห้องนอน อ่าทั้งพุ่นก็เป็นห้องโถงเลยห้องโถงห้องรับแขก ใหญ่เลย เอาไว้สำหรับรับแขก อ่า ฝรั่งเศส ครับ เป็นฝรั่งฝรั่งมาจากฝรั่งเศส สร้างบ้านหลังนี้ เบิ่งแล้วอลังการครับ <laughs> อลังการอลังการหลายพอเฮ็ดตัวนี้แล้ว พอขึ้น ขึ้นทัดตัวนี้แล้วนะมัน มันสิสูงเด้สิสูง เอ่อ ดั้ง ดั้งคำนวณออกมาแล้วมันที่อยู่ได้มันสิสูงอยู่ที่ อ่า สองเมตรเก้าสิบเจ็ดเซน นี่เลยสองเมตรเก้าสิบเจ็ดเซน ดั้งอะนะความสูงของดั้งสองเมตรเก้าสิบเจ็ดเซน ก็ ก็บ่เท่าใดก็บ่สูงเท่าใดครับพี่น้อง อืมบ่สูงหลายปานใดดอก มาบวกกับ ต้นเสาสี่เมตรเสาสี่เมตรมาบวกกับ มาบวกกับอ่าสองเมตรเก้าสิบเจ็ดหรือสามเมตรตีว่าสามเมตรเลย สามเมตรก็เป็นเจ็ด เมตร ความสูงจากพื้นเจ็ดเมตรพี่น้อง อ่าความสูงจาก พื้นเลยจากพื้นถึงปลายเลยเจ็ดเมตร ก็บ่เท่าใดครับ ยังบ่เท่าใด ก็พอพอพอได้อยู่ บ้านหลังใหญ่เนาะ ปานศาลา พอขึ้นตัวนี้เฮาเอาตัวทัดตัวนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วมันก็สิมีมุกตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับมุกหน้าบ้านตัวนี้ มุกตัวนี้ก็เป็นมุกธรรมดาคือยังอีหลังนั่นล่ะล่ะคือยังหลังหลังเก่า เป็นมุกธรรมดา บ่ยากตัวนี้แล้วก็ที่มีรางน้ำเนาะ รางน้ำก็ที่ลงไปตรงนี้ครับลงไปเสาตัวนี้ กับเสาตัวนี้รางน้ำ ครับพี่น้องแล้วก็จะเอามาฝาก เอามาฝากกับต้นกับเอ่อทัดตัวนี้คือเก่า อืม โอเคเบิ่งตอนต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อ่าชื่นชอบพ่อใหญ่เชิญเนาะ เอ่อจะชื่นชอบพ่อใหญ่เชิญก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับพี่น้อง อ่าอย่าลืมกดติดตามให้พ่อใหญ่เชิญนำเด้อ อืม คลิปนี้ก็ เอาส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวมันสิยาวเกินนะครับพี่น้อง ครับผมสวัสดีครับ